สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เนาะครับ ที่มองเห็นข้างหน้านี่คือ ครับ เป็นว่าสามแยก สามแยกวัดกู่พระโกนากับตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องนี่คือจุดไฟแดงนะครับ ไฟแดงแห่งที่ห้านะครับแห่งที่ห้า ของอำเภอสุวรรณภูมิ นะครับเป็นก่อสร้างนะครับสร้างสร้างเป็นถนนนะครับสี่เลนนะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ เมืองแล้วเมืองลักษณะนี่คล้ายๆก็อยู่ในตัวเมืองเนาะครับนี่คือนะครับ สามแยกวัดกู่พระโกนา นะครับตำบลสระคูนะครับถ้าจำว่าผิดเนาะ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องนี่นะครับรถ ผมก็เคยบอกเคยว่าทีหนึ่งอยู่นะครับจุดนี้ต้องมีไฟแดงพี่น้อง เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนี่หลายนะครับ สามสี่ห้าปีที่ผ่านมาบ่ได้เป็นนะครับอุบัติเหตุรถมาจาก ฝั่งซ้ายไปขวานะครับมาจากที่ผม บอกอยู่ในขณะนี้นะครับจะเลี้ยว ขวาไปสุวรรณภูมิพี่น้องรถ พ่อกับลูกผัวกับเมียพี่กับน้องพี่น้องนะครับถูกรถ พี่กับถูกรถต่างๆเนี่ยนะครับเฉี่ยวชนกระเด็นนะครับ เสียชีวิต เสียทรัพย์สินพี่น้องแต่ว่าในขณะนี้เนาะครับเขาก็บ่ประมาท นะครับ นะครับถึงว่าสิมีนะครับไฟแดงเนาะมีไฟแดงเขาก็บ่ประมาทพี่น้องก็ระมัดระวังนะครับ อย่าพยายามพาไฟแดงนะครับไฟเขียวขึ้นยังไปพี่น้อง นะครับไฟเขียวขึ้นแล้วก็ต้องมึงสักก่อนนะครับดูก่อนนะครับว่า นะครับว่า สมควรไปบ่นะครับว่ามันมาไฟเขียวแล้วปุ๊บพี่น้องนี่ครับ ไฟเหลืองเกินให้หยุดชะลอสักก่อนพี่น้องอย่าไปอย่าฝ่าพี่น้องไฟแดงนี่นะครับ เราต้องเคารพกฎเคารพกติกานะครับเคารพกฎจราจรพี่น้อง ยิงกูเมื่อนี่นะครับ กฎจราจรแห่งหลาย บ่ว่าจะเป็นการนั่งรถประกาศเข็มขัดต่างๆพี่น้องไม่อยู่ในกับจีเนาะครับหลายอย่างหลายแนว นะครับให้พี่น้องให้ เอฟ ซี มึงครับผมนี่นะครับให้มึงนี่นะครับ อ่าเลี้ยวขวาไปกับไปสุวรรณภูมินะครับเลี้ยวซ้ายกับไปทางจังหวัดสุรินทร์ นะครับ จะเลื่อนขึ้นพี่น้อง นี่คือสามแยกวัดกู่พระโกนา ตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดกับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับดีใจน้ำพี่น้องนี่นะครับบ้านเฮือนเนาะกับสมัยก่อนโทษนะครับ สี่ห้าปีเนาะครับที่มองเห็นขนาดนี้ครับรถ บิ๊กอัพ จะว่าพี่พี่น้องรถส่งของรถเคอรี่ นะครับพุ่งชนบ้านหลังที่ข้างในครับพี่น้องนะครับเกิดความเสียหาย ว่าเจนพี่น้อง <coughs> ครับ มอเตอร์ไซค์ไปธุระกลางคืนกลางคืนนะครับพอยังกับพอว่ามาจากสายมือนี่ครับมาจากสุรินทร์นะครับรถวิ่งแห้งนะผมไปจากนี่นะครับวิ่งไปนะครับมองไม่เห็น คนที่ขับรถปิกอัพรถตู้ก็ตามยาไปน้องรถสิบล้อนะครับมองไม่เห็นครับ ชนนะครับเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต นะครับจังบอกพี่น้องเนาะครับกายเรามาระวัง สาธุเด้อนะครับนาปัญญาหลวงปัญญากองหลวงปัญญาส้มนะครับผู้ศักดิ์สิทธิ์ ดูแลลูกหลานอยู่ไกลอยู่ใกล้นะครับแต่ว่าไปไกลก็เอินหาอยู่ไกลก็เอินฮอด นะครับคุณพระคุณเจ้าคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดกู่พระโกนา ตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับ พี่น้องไฟเขียวขึ้นนะครับมึงสะกอนจังไปพี่น้องนะครับจังยูเทิร์นนะครับนี่คือผลยูเทิร์นนะครับนี่ครับมองไปนี่ครับคือไปทั้งอำเภอสุวรรณภูมิเนาะนี่นะครับนี่นะครับ ยูเทิร์นนะเมื่อก่อนนี่ครับบ่มียูเทิร์นนะครับต่างคนต่างเลี้ยว นะครับบ่มีกฎบ่มีระเบียบ นะครับ นี่คือทางมุ่งไปนาไปยัง อำเภอโพนทรายเนาะครับนี่นะครับเป็นถนนสายสองศูนย์แปดหกพี่น้อง สองศูนย์แปดหกครับไม่ได้บอกหวยครับไม่ได้บอกเลขนะครับเป็นถนนสายสองศูนย์แปดหก อู้ไปดอกหญ้าไปหอดพุ่นละครับ ราศีสไลสีสะเกียดพุ่นละ นี่นะครับเจริญขึ้นนะสองฝากฟัง นะครับมีร้านซ่อมอูนะครับ ร้านซ่อมอูร้าน ขายของต่างๆพี่น้อง นะครับกำลังเจริญนะครับเป็นกระสร้างถนนแล้วนะครับเป็นถนนสี่เลนเนาะ ที่ผมว่านะครับนี่ครับ อำเภอราศีสี่สิบเจ็ดพี่น้องพ้นซ้ายสิบแปดกิโลครับจากนี้ไปเนาะ นี่ครับเป็นถนนสี่เลน เพราะว่าน่าจะไม่เกินอีกสามสองสามปีครับพี่น้องเนาะกับถนนสี่เลนก็จะไปฮอด ในตัวนะครับอำเภอโพนทรายโดยตรงเนาะครับนี่คือเขตตำบลสระคูอำเภอสุวรรณภูมิครับในเขตนี้เนาะครับเขตที่ผมบอกอยู่ในขณะนี้ นะครับยังไม่ได้หอดโพนทรายเนาะ กับกระฝากนี่ฝากน้องกันแล้วกันครับผมครับรถไก่ระมัดระวังนะครับ บ่ฟ้าจนเกินไปบ่ไว้จนเกินควร นะครับคอยไปคอยมาระมัดระวังครับให้กำลังใจกันนะครับให้ทางกันเนาะครับเห็นรถ ฉุกเฉินเห็นรถนะครับเอ่อ refer ต่างๆพี่น้องเกี่ยวกับรักษาพยาบาลเกี่ยวกับโรงพยาบาลก็ให้ นะครับให้แอบให้หลีกทางให้เพิ่นนะครับได้เป็นคือข่าว นะครับคนเฮาเนี่ยถ้าว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ให้โอกาสให้เวลาให้ความรู้พี่น้องก็อยู่นำกันได้ นะครับนี่คือนะครับในเขตพื้นที่ของ ตำบลสระคูสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดพี่น้องฟ้าฝนที่จะตกอยู่ดีไม่แห้งครับฝากนะครับกดติดตามด้วยฝากกด กระดิ่งกดสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ครับถ้าว่าคลิปผมมีประโยชน์มีสาระ ขอบคุณและขอบคุณครับผมสวัสดีครับ